เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
มาครับ เข้าสู่เกมที่2แล้วครับ เกมนี้ เราจะให้ทุกคน แก้ตัว
บอกเลยว่าเกมนี้ใส่ไม่ยั้งแน่ๆ
ใส่ปืน
ใช่
ใส่ใจได้แค่ทองใส่ ตา
เสียงหายหาย
อย่าลืมทำความเข้าใจกับปืนของตัวเองด้วยนะครับว่าใช้ยังไงแล้วก็ลูกกระสุนอ่ะมัน ยังอาจจะยังไม่ใช้อ่ะเรือดีกว่าเรือสำคัญกว่านะ
จริงจริงจริงเชื่อ
ใช่เรือสำคัญกว่า
เฮ้ยเรามานี่เรามานี่อย่ามานี่
<chuckles>
เอ้ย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 
<laughs> พร้อมเกม2ยัง
พร้อม
พร้อมครับ
พร้อม
ทีมงานจัดเลยครับ
Okay.
เอะ
เฮ้ยเรืออยู่ไหนเรืออยู่ไหน
จุดเดิม จุดเดิมจุด
ready
เรืออยู่ไหน
เดิม จุดเดิม
ปืนอยู่ไหน
เรืออยู่ข้างล่างหรือเปล่า
2
พี่น้อง
เฮ้ยนั่น
พี่น้อง
1 ไปแล้วคร
เจต
โอ้
ับ
สกี
เรือ
ทำไมมี
พี่น้อง
ว้ายโดนตัดหน้าไปแล้ว
ตัวนี้มีอันหนึ่งตัวนี้มีอันหนึ่งตัวนี้มีอันหนึ่ง
ไม่นะ กำลังเดินกำลังเดินไหนไหนไหนโอเคโอเคโอเค
ตัวนี้มีอันหนึ่ง นี่ ใครไม่ได้อ่ะ
โอเคมาแล้วครับมาแล้วครับ ไปแล้วครับ
วายวายไม่ได้จะสกีหมอ
<laughs> ไปแล้ว เราต้องไปหาปืนแล้วทุกคน
ไปตามไป
เฮ้ยใครตามมา
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยมีคนมีปืนแล้วเหรอ
โอ้ยมีคนยิงมาแล้วอ่ะโอ้ยควันมาแล้ว
<laughs> เร็วเกิน
ไปทางนี้ดีกว่า
ไปเราแยกกันเราแยกกัน เฮ้ย ทุกคน เราจะขับเจ็ตสกีได้ดีไหมเนี่ย เรารู้สึกเราไม่เจออะไรแถวข้างทางเลย ทุกคน มีถ้ำ มีถ้ำโอเค เยี่ยม
Okay.
ได้ปืนอะไรมาเนี่ย CZ ใช้กระสุน 5.56 โอเคถือว่าดีไปค่ะใส่ชุด เตรียมของพร้อม รีกระสุน โอ้โห นี่มันถ้ำที่แบบโคตรสุดยอด จากเกมที่เราทำให้เรารู้ว่าถ้าเกิดเรามี shotgun มันจะดีมากเลยทุกคน shotgun มันจะแรงมาก แอบเห็นคนจอดสกี มาแล้วเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ย หยุดนะนี่คือการปล้น
ไปแล้วครับ
หยุดนะ ไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ แรงมากไปแล้ว โอ้ย ไม่ไหวทุกคนไม่ไหวทุกคนแรงเกินแรงเกิน แรงเกินไป ไปแล้ว ว้าย <laughs>
อุ้ยอย่ายิงเอื้อเอื้อไม่มีปืน
โอ๊ย โอ๊ ย ไปแล้วขอโทษ
A few moments later.
ว้าย อย่ายิงหนู อย่ายิงหนู
พี่ขวัญ
อะไรเหรอ
ออกมา
ไม่เอา
แล้วอยู่ในความสงบ
ไม่ <laughs> จริงเหรอ
น้องยึดสกีของพี่หมดแล้ว
ยึดไปเลยไม่เป็นไร
จริงหรือเปล่า
เอาไปเลยเอาไปเลย ไม่ต้องการแล้ว ว้าย ใจเย็นนะ ค่อยๆคุยกัน ทุกคนไม่ได้เราต้องหนี เราต้องหนีไม่นะเมื่อกี้พีเดินไปแล้ว โอเคปล่อยให้พีเดินไปก่อนไม่ได้เราไม่มีช็อตกันทุกคน โอ้ โอ้ ว้าว sniper โอเคทุกคน เราได้มี sniper เล่นกับเขาแล้ว JK โดนแน่ มี sniper แล้วนะ เดี๋ยว JK อยู่ไหนวะแต่ เรายังหา JK ไม่เจอทุกคน เราแอบเนียนอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่านะเผื่อมีคนขึ้นมาแล้วก็แบบยิงตุ้มตายอะไรอย่างนี้ โอ้ย โอ้ยโฟร์หายใจ โฟร์ตายแล้ว เสียงปืนแบบอยู่ใกล้เรามากนะทุกคน อาจจะอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ ไม่นะน่ากลัว เราจะดักอยู่แค่ที่เดียวไม่ได้ น่ากลัวมาก ผมขอแอบโอ้ย JK ตาย โอ้ย ใครเป็นคนเก็บกันนะโหดเหลือเกินเราแอบมองตรงนี้ด้วย นี่ เราเห็นคนว่ายน้ำ ไว้หรือเปล่า อุ๊ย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  มันยิงได้ไหมทุกคนแต่พี่ยิงไปแบบจะหมดแม็กแล้วเนี่ย เฮ้ยมีคนขึ้นเกาะกลางไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไปอย่าเลยอย่าเลยเฮ้ยกลับแล้วกลัวแล้วค่ะหนูกลัวแล้วค่ะตอนนี้น่าจะเหลือบีไว้แล้วก็พี่ขวัญนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว เฮ้ย ยิงโดนหรือเปล่าไม่รู้ยิงไปหลายนัดมากแต่ไม่รู้โดนไหมว้ายเฮ้ย แต่เขายิงเราโดนนะทุกคน เรายิงเขาไม่โดนเขาอยู่เกาะกลางแล้วเราไปเอากระสุนไม่ได้ เราไปแซบกระสุนไม่ได้ เดี๋ยวนะ เขายังอยู่ที่เดิมอุ๊ย
ดึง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 
ดึงอะไร
พี่ขวัญพี่ขวัญอยู่ไหน
อะไร ไม่อยู่พี่ไม่อยู่แถวนี้เลย
<laughs> พี่ขวัญอยู่ไหน
พี่ไม่ได้อยู่แถวนี้
เอ๊ะ
จริงๆ
ไหนวะ
พี่ไม่ได้อยู่แถวนี้
เฮ้ย
ไว้อาจจะตาฝาดแล้วไม่เห็นพี่ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย
ไม่
<laughs> ไปไหนอะ
มีก็บอกแล้วว่าไม่มี
<laughs> ไปก็ได้ไปก็ได้
เอ้ย ไปแล้ว มาแล้วไป คลังอาวุธของเราพี่บอกเลยใครเข้ามาเก็บกระสุนพี่ยิงยับยับ <laughs> พี่จะแอบยิงยับยับตรงนี้ หวังว่าจะไม่มีใครได้ยินพี่ เฮ้ย นั่นศพ JK หรือเปล่า ใช่ นั่นมันคือศพ JK เราจะได้ศพ JK แล้วเอ้ย JK ขอรูทหน่อยโอ้โห JK sniper ล้วนๆ JK นายไม่คิดจะมี นายไม่คิดที่จะมีปืน shotgun บ้างเลยเหรอเฮ้ยแต่ว่า snipe JK โหดนะ เฮ้ยมีคนมา เฮ้ย มีไปไหนแล้ว บีจ๋ามาให้ยิงซะดีๆ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไม่บอกหรอก
เอ้ยเกือบบอกแล้วเกือบบอกแล้ว
ไอ้ ไม่บอกหรอกอย่าแอบถามจริง
เอ้ย
ไหนแล้วไปไหนแล้ว ยังอยู่เหรอ
แยะเต็มไปหมดเลย
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่
ใช่เหรอ รู้ช็อตกันไปจากศพ JK เหรอ
เอ้ย
เฮ้ย อยากได้อ่ะโยนไว้หน้าบ้านให้หน่อยได้ไหม
อ่ะโยนละโยนละอ่ะลงมาเอา
<laughs> เอ้ยใช่เปล่า ใช่เปล่าใช่เปล่า ไม่เอานะพี่วิ่งออกไปแล้วตั้งอ่ะ ไม่ดี
เฮ้ยศพใครอยู่บนหลังคา
ศพ JK ไงไหนบอกว่ารู้ศพ
อ๋อ
JK ไปแล้วไง เราโกหกใช่ไหม
เปล่า
เราโกหกเรายังไม่ได้รู้ศพ JK นี่แหละนี่แหละ ไป ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย นี่แหละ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  ไอ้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 อ้า
สกีสกีลูกช่วยแม่ด้วยสกี
อะไร เฮ้ย
ไปแล้วเอ้ย
เออเออเออ เออ เออนี่แหละอย่าหนีนะ
ไปแล้ว
อย่าหนีนะ โอ้ยไปแล้วเหรอเขาหนีไปแล้วเหรอเขาหนีไปถึงนู้นแล้ว มีใครจะต้องการกระสุนเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย กลับมาอีกแล้วเหรอ
เสียงไว้อ่ะเมื่อกี้ได้เสียงไว้
เฮ้ยใช่มีเสียงไว้มีเสียงไว้ ไม่ต้องอยู่แถวนี้ เฮ้ยต้องการกระสุนหรอกระสุนทั้งหมดเป็นของข้าห้ามเข้ามาเฮ้ย ใครแอบเนียนหยิบกระสุน ใครแอบเนียนหยิบกระสุน
อยู่ไหนออกมา
เอาละเรามาบวกกันเถอะ
ออกมาดิครับ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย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 
เฮ้ยมาแล้ว
ได้หมดได้หมดได้หมด
ดีนะตกลงน้ำ
ว้ายว้ายว้ายรุนแรงรุนแรงเหลือเกินอยู่ไม่ได้แล้ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
รีกระสุน รีกระสุนรีกระสุนรีกระสุน
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
รีกระสุน ว้าย ไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละกระสุนหมดกระสุนหมดไอ้ไอ้กระสุนกระสุนหมดเฮ้ยมันยังไม่ตายเลยเหรอมันยังไม่ตายเลยเหรอ ไม่นะ เราจะต้องเก็บบีให้ได้นี่แหละนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ย ต้องหลบต้องหลบกัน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 ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งครับค่อยๆคุยกันครับ
คุยครับไม่คุยแล้วครับไม่คุยแล้วครับ
ว้าย
อัดหน้า
ว้า
เอาไปไหนล่ะ สู้กันดูเดือดไม่มีใครตายไม่มีใครยอม
ไม่เจ็บเลยเหรอไม่เจ็บเลยเหรอ ว้าย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องหลบก่อนต้องหลบก่อนอุ้ย เหลือไว้อีกแล้วเหรอ
<laughs>
เฮ้ยคนนี้เขาโหดจังเลยอะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเราต้องกลับเข้าไปในบ้านเก็บกระสุนกระสุนกระสุน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่หมดไม่หมดโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 จังหวะนี้แหละเราต้องล่าเราต้องล่าเราต้องล่า
โอ้ย
เขายังไม่ตายเลยสักชีวิตนี่นะไม่พูดว้าย
โอ้ย
ว้าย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 อุ้ย
เฮ้ย อ้า
ไปแล้ว
<laughs> จบแล้วนะครับกับ Minecraft PUBG นะครับ ตอนนี้ก็สามารถไปดูช่องทางได้ทั้ง 3-4 ช่องทางเลยนะ ก็มีพี่ขวัญใช่ไหมฮะ
ครับผม
มี
ผมครับ
เต้
ใช่
ลงปะเนี่ย ลงคลิปปะเนี่ย
ลงครับผม
โฟร์ลงปะโฟร์อ่ะ
บดไม่ได้ลงครับผม
เราอ่ะ
ไม่ลงครับผม
<laughs>
<laughs> โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe
แช่
กระดิ่งอ้าว
หมดแล้ว
หมดแล้วไง
<laughs> ไม่เหลือแล้ว
ถ้ามีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยนะครับเนาะ
อ่า
ครับ
ครับ
ใช่ใช่
ผม
ก็ฝากช่องของแต่ละคนด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เจอกันในคลิปหน้าครับ
นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย